มัสยิดพอเบาะ เป็นมัสยิดที่ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่สมัยโบราณ ว่ากันว่าเป็นจุดเริ่มต้นของศาสนาอิสลาม ในแถบ3จังหวัดชายแดนภาคใต้และประเทศมาเลเซีย ทำให้คนต่างชาติไม่ว่าจะเป็นคนมาเลเซียหรืออินโดนีเซียต่างก็เคารพนับถือ อีกทั้งผู้นำศาสนาที่มีชื่อเสียงในหลายๆประเทศก็ยังผ่านการศึกษามาจากที่นี่ในสมัยอดีต มัสยิดแห่งนี้มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับสิ่งของที่หายไป เพราะมีคนขโมย สุดท้ายก็ไม่สามารถเก็บไว้ได้จนต้องนำมาคืน
นะเจอ ทีนี้ก็มาเอา กลับไป ก็สักประมาณ15 วัน ทีนี้เขาว่าเจ็บตา
อ่าก็มาคืน
เจ็บตา เขาไม่ได้มาคืนตอนแรกเขาไม่ได้มาคืน ทีนี้
อืม
พอรู้ตัวปุ๊บเขาเอาแพะมาปล่อย เพื่อว่าจะแก้อันนี้นะ
อ่า แก้
ทีนี้ พอมาปล่อยปุ๊บ ตอนเย็นพอรุ่งเช้าก็แพะ ตายอยู่นี่ข้างตรงนี้ แสดงว่าเขาไม่รับคืนนะทำนองนี้ ทีนี้พอสักเดือนหนึ่ง มันจะมีในตาดำมันจะคล้ายกับหินตรงนี้ ตาดำแล้วก็แกก็ใส่แว่นตลอดจนตาย คนในละแวกนี้เราก็ไม่บอกชื่อนะครับ
ในปัจจุบัน มัสยิดแห่งนี้ถูกใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ในทุกๆวันมีผู้คนแวะเวียนมาทำพิธีที่เป็นเกี่ยวกับการขึ้นบ้านใหม่ หรือการซื้อรถใหม่เป็นต้น
คือ เรียนว่าจะอะไร
อันนี้เป็น ของเก่าเหมือนกันนะ คือ เมื่อก่อนเขาไม่มีเครื่องขยายใช่ไหม เวลาจะประชุมเวลาจะ ทำเวลาละหมาด เขาจะมาตีตรงนี้ ลักษณะการตีนี้ก็ไม่เหมือนกัน ถ้าว่าตีแบบ รัวรัวเร็วๆนี้แบบว่าแสดงว่างานด่วน ประชุมด่วน ถ้าเป็นวันศุกร์นี้ก็อีกแบบหนึ่ง
หากใครสนใจจะไปเยี่ยมชม มัสยิดพอเบาะ ตั้งอยู่ที่หมู่ 2 ตำบลกระหวะ อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี